กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับมากับเกม MU Archangel นะครับ มาต่อจากคลิปที่แล้วกับการเปลี่ยนคลาสไปนะครับ บอกเลยพาไปทัวร์ map ใหม่มาแล้วบอกเลยโคตรเฟี้ยว เพื่อนๆก็รีบรีบเวลมานะครับคนอื่นก็ไปไกลกับผมเยอะนะครับ ไม่ต้องมาว่ามาอะไรนะ ว่ากันแล้วแต่ตามสบาย ผมได้เตรียมของที่ตัวไว้อยู่พอประมาณ แล้วก็มีการเลตที่ตัวอยู่แสนกว่า แล้วก็ มีที่ยังไม่ได้แลกอีกอยู่ประมาณ สองแสน กว่า วันนี้เราจะมา อัพพลังกันแบบบ้าระห่ำเลย การเลตที่น่าจะแลกได้ สองแสนแปดหมื่นสี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่ เราน่าจะแลก อืม เอาไปก่อน สองแสน เหลือ แปดหมื่นสี่ นะ อันดับอื่นเลยก่อนที่จะไปไหนไม่ได้เลย เราต้องไป ตีบวกกับมันก่อน ตีบวกหรือพัฒนาก่อนดีเพื่อนๆ มันพัฒนาได้ไหม พัฒนาได้เลยนี่หว่า แล้วมันปลุกพลังได้ไหม ปลุกพลัง ปลุกพลัง อ๋อ ต้องพัฒนาก่อน ต้องพัฒนาก่อนนะงั้นเดี๋ยวพัฒนาก่อนเลยดีกว่า อันนี้ใช้การเลตไปก่อนนะ ผมติ๊ก แค่ที่ชุดมีอ่ะ ผมแม่งกระตุกว่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นไหม ไม่อัดคลิปแม่งไม่กระตุก พัฒนากันก่อน ได้เลเวลสี่หนึ่งชิ้นแล้ว ติ๊กเครื่องหมายถูกอะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ ซื้อนั่นเสียเวลาใส่ชุดไปหูแม่งก็ขึ้นแจ้งเตือนจัง เฮ้ยเราจะเอาขึ้นเวลหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันไล่อัพไอ้นี่อย่างเดียวไม่ได้ ไปดี ใส่ไป ใส่ไปอย่ายั้ง มันเหมือนมันจะมีอยู่นะ หรือไม่มีแล้ว โอ้จะหมดแล้วนี่ว่ะ พัฒนาจะหมดแล้วเพิ่งได้เวลสี่อันเดียวเอง อุปกรณ์ไม่ง่ายยากอะไม่อุปกรณ์ในชุดอะ ต้องใส่การเลตนี้ต้องไปถลุงกับการตีบวกแน่เลย เวลสองใช้สองชิ้น ถ้าเปิดได้แค่เวลสองมันเพื่อนจากสถานการณ์แล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีการเลตนะ การเลตมีนะ แต่ชุดไม่มีนะ ถ้าในตลาดโลกมีนะ ถ้าแบบ ตลาดโลกมันรวมกันแบบทุกเซิร์ฟรวมกันนะแม่งน่าจะมันดึงของกันเพลินเลย ใครมีการเลตนี่อัพกันกระเจิงอะ ไอ้นี่มีการเลตแต่ของในตลาดไม่มีให้ดึง ประสาทลูกจะเสีย จะหมดเลยเนี่ย อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาตั้งนาน แต่ก็ไม่นานหรอกไม่กี่วัน เพราะว่าเราก็อัพไปมั่งแล้วว่าคลังของในคลังมันเต็ม อันนี้ใช้สาม ถ้างั้นเดี๋ยวขอให้มันขึ้นสี่สัก คู่นึงก่อน มันจะได้ไปเปิดใน ออฟอย่างอื่นได้ ผมยังแลกอันนี้ได้อยู่นี่หว่า พัฒนาอุปกรณ์ โอ้กาเลตเพิ่งยุบไปหน่อยเดียวเองครับเพื่อนพัฒนา อือหือ อาจอร์จเสียใจอะอย่างเงี้ยจอร์จเสียใจ ยาวแน่อะพลังอะ น่าจะหลักๆช่วงแรกเราพัฒนา ให้มันขึ้นเลเวลสี่ไม่ได้ ถ้าเราไม่เอามา ไปตีบวกเราต้องไปสุ่ม สุ่มไอ้นี่ จับรางวัลเซตสมบัติ สุ่มเซตสมบัติ สร้าง เซต นี่เรายังไม่ได้ลง ถ้าลงมันเปิดได้ ไอ้เซตสมบัติไว้ไว้ที่หลังก่อนดีกว่า ถ้างั้นเก็บกาเลตแปดหมื่นเข้าคลังก่อน เอาหินนี่ออกมา ตีบวก บวกหนึ่งไปก่อนนะลูกนะ ไม่โกรธพ่อนะลูกนะ บวกหนึ่งไปก่อนนะ พ่อเก็บได้แค่นี้นะลูกนะ หมดแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวจุดสองแสนแปด ตีบวกดีครับ อย่างเงี้ย สูงสุดเวลเลยเนี่ย สิบหก บวกเก้า เฮ้ย ลืม ซื้อแหวน แหวนกับสร้อย ก็ว่าทำไมกาเลตกูเหลือเยอะจังวะเพื่อนๆ ไม่ก็ไม่มีใครเตือนเลย เฮ้ย ว่าลืมซื้อแหวน อันนี้ เกม เกม แหวนลูก แหวน เกือบแล้ว โอ้โห แหวนเจ็ดหมื่นห้า แหวนเท่อยู่นะ นี่พอซื้อแหวนไว้เหลืออยู่ แสนสาม สร้อย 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 เครื่องประดับนี่ ไอ้นี่ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย ไว้ สร้อยเดี๋ยว <laughs> เอาไว้ใส่ที่หลัง ซื้อไว้แล้วนะ แต่ยังไม่ได้ใส่ พลังตอนนี้อยู่เจ็ดสิบเก้าล้าน ไปต่อ ตีบวกต่ออย่างเงี้ย เดี๋ยวซื้อนี่ไว้รัวๆเลย เดี๋ยวดันให้ถึงบวกสิบห้า มันจะถึงไหมเนี่ยบวกสิบห้าเนี่ยเพื่อนๆ ขอให้ถึงเถอะสิบห้า แต่ถ้าทางไม่น่าถึง ถ้าบวกสิบห้าไม่ถึง ต้องลดไม่งั้นเดี๋ยว มันจะดึง มันจะเสียเปล่า เดี๋ยวบวกสิบเอ็ดก่อนนะเพื่อนๆนะ สิบเอ็ด ให้มันปลด option สักหนึ่ง option ก่อน สิบเอ็ด ต่อไปสิบสาม สิบสาม น่าจะได้สิบสามอยู่นะ ผมว่านะ แสงจันทร์แล้วเหลืออีกหกสิบกว่าอัน เราไม่มีอะไรต้องซื้อแล้วใช่ไหม เราซื้อแหวนไปแล้ว เราซื้อสร้อยแล้ว แต่สร้อยซื้อมาใส่ไม่ได้ เลเวลสี่ร้อยหนึ่ง น่าจะได้สิบสามว่ะเพื่อนๆ น่าจะดันไม่ถึงสิบห้า ว่าการ์เดตเหลืออยู่สี่หมื่นแปด ขอสักแปดสิบล้านเถอะพลังอะ เพิกเฉยพลังป้องกัน ยี่สิบห้า การ์เรตอีกสี่หมื่นสี่ ไม่น่าดันถึง ไม่น่าดันถึงสิบห้า ดันถึงสิบสี่ ดันสิบสี่นี่ยังแย่เลยนะ ไม่รู้จะได้เปล่า ไม่ใช้ เหลือกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อัพนี่ก่อน ซื้ออันนี้อีกหนึ่งร้อยอัน ถึงก็เหลือสองหมื่นเจ็ด ได้ ได้บวกสิบสี่ แต่ไม่ถึงบวกสิบห้า แต่ก็เกือบแล้ว เกือบตันแล้ว อืม ถ้าได้บวกสิบห้านะ เพิ่มพลัง นี่ เพิ่มเสียหายเนี่ย บวกสิบหกพลังโจมตี เดี๋ยวอนาคตยังไงเราต้องอัพอยู่แล้ว ก็เหลือในตัวอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราก็ยังไม่สามารถที่จะปลุกพลังกับมันได้ เพราะปลุกพลังมันก็ต้องใช้อุปกรณ์ด้วย ใช้ชุบด้วยนะจ๊ะ ติดตั้งรูน เดี๋ยวก็ต้องเอากาเลตไปซื้อรูนอีกนะครับ ค่อยๆไล่ไปเป็นทีละสเต็ป ตอนนี้พลังมาอยู่ที่ แปดสิบ ล้าน วันนี้บวกมาคร่าวๆประมาณ สี่ ล้านนะ บวกอยู่ประมาณ สี่ ล้านยังไม่ได้ใส่สร้อยนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยง แล้วก็ธง อ้าว ร้านค้ายังซื้อธงไม่ได้ ตัวนี้มันต้องใช้ หนึ่งตัว ติดตั้งไป เดี๋ยวเรามีกล่อง มับ ขึ้นม่วงไป เดี๋ยวดูสัตว์เลี้ยงใหม่ดิ สัตว์เลี้ยงใหม่ เท่อยู่นะ ชุดก็เท่อยู่นะ โอ้โห แม่งเสียดายซื้อธงไม่ได้ พลังมาอยู่ที่ แปดสิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดแล้วผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ ก็การ์เล็ตอยู่ประมาณ สามแสน ก็ได้ตีบวกกับได้พัฒนาอุปกรณ์ แต่ถ้าใครมีอุปกรณ์หรืออาวุธเยอะๆก็สามารถพัฒนาได้เยอะกว่านี้นะครับ และสามารถไปปลุกพลังได้ ถ้าปลุกพลังอะพลังน่าจะได้เยอะกว่าตีบวก เพราะตีบวกมันหมดการ์เล็ตเยอะ แต่ยังไงมันก็ต้องทำทุกอย่าง อัพพลังนะครับ โอเค ไปแล้ววันนี้ สวัสดีครับ